เห็นใจได้ แต่ต้องเลือกที่มันเหมาะสม คือไม่มีใครว่าตอนนี้มันเป็นแล้วก็ให้กำลังใจ อย่างผมเองผมก็ให้กำลังใจแกนะว่าโอเค สู้ๆรักษาให้หายนะฮะ ที่ผ่านมาก็ต้องคุยว่าเป็นบทเรียนนะฮะ คนเราต้องไม่ลืมนะฮะ สิ่งต่างๆที่เป็นบทเรียนมันจะได้ทำให้ปัจจุบันและอนาคตดีขึ้น ไม่ใช่มาเจ๋งค่ะเจ๋งค่ะอย่างเงี้ยแล้วไปกันใหญ่ ผมว่ามันก็ไม่แฟร์นะฮะ โดยเฉพาะอันเนี้ยผมมีอันนึงอันไหนนะ ที่เมื่อคืนนี้ค่อนข้างเยอะ เรื่องของเพื่อนคุณมะตูมอย่างเงี้ยผมว่ามันรู้สึกเหมือนไม่ค่อยสำนึกกันเลยอะอะไรก็ไม่รู้สังคมไทยในสมัยปัจจุบันนี้นะฮะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ยเพื่อนคุณมะตูมนะสตอรี่แบบเนี้ยผมว่ามันแปลก ใครที่เป็นเพื่อนแกแบบรักแกจริงๆเนี่ยอย่าทำแบบนี้เชื่อผมนะคุณจะไปด่าสังคมอย่างนี้ได้ไง ที่โพสต์มาแล้วมีดราม่าหนักๆวันนี้ขึ้นเทรนด์ Twitter เลย ที่พิมพ์ว่าดาราเขาไม่นอนกระดิกตีนนะคะเขาออกกองถ่ายละครกันทีเป็นเดือนเป็นปีเขาทำงานแค่อาชีพและวิธีทำงานของเขาได้ผลตอบแทนที่สูง ทุกคนจะรวยจะใช้ชีวิตดีเขาก็ต้องแลกมากับการทำงาน ตื่นตี 4นะคะ <coughs> ถ้าถ่ายละครต่างจังหวัดกว่าจะเลิกกองบางทีก็ตี 1ส่วนพวกมึงใช้ชีวิตเสือกด่าวิจารณ์คน พวกมึงไม่รวยหรอกค่ะ คนรวยเขาทำมาหาแดก ไม่มานั่งเสือกชีวิตคนอื่นค่ะ แนะวิธีรวยนะคะ เลิกเสือกชีวิตคนอื่น ดูชีวิตตัวเองให้ดีค่ะ แล้วมึงจะรวย ถ้าเกิดมาหน้าเหี้ยเป็นดาราไม่ได้ มึงก็ควรเรียนเก่งขยัน การมาด่าคนอื่นมันไม่ทำให้พวกมึงสูงขึ้นนะคะ จบแยก อันเนี้ยผมอ่านให้ฟัง ผมว่าคนที่เขียนคำพูดนี้เป็นคนที่แบบใช้ไม่ได้เลยอ่ะ อยากจะพูดคำหยาบกว่านี้ ไม่รู้จะพูดว่าอะไร คุณต้องคิดให้ดีว่าณขณะนี้เขาพูดกันเพราะว่าเรื่องของโควิด เรื่องของโควิดเนี่ยยิ่งพูดยิ่งมีประโยชน์ และก็มันมีหลายเรื่องที่เรายังค้างคาใจกันอยู่ ที่ทำให้มันเป็น spreader ในครั้งนี้เนี่ย เนื่องจากว่าทุกคนก็ยอมรับนะครับว่ามันอยู่ในภาวะฉุกเฉินมาตั้งแต่ปลายปี ไม่ว่าจะไปล่องเรือที่ภูเก็ต ทุกคนเห็นรูปมันก็เสี่ยงนะครับ แล้วก็เชียงใหม่เนี่ยเราก็ไม่รู้ตกลงไปหรือไม่ไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีข่าวโคมลอยกันมาสารพัดทางนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะฮะ การจัดงานก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะฮะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยง พูดง่ายๆอ่ะ มันก็เข้าในสิ่งที่ผมพูดอ่ะ ก็คือประมาท นะฮะ เราต้องไม่วิตกแต่เราต้องไม่ประมาทถ้าคุณไปภูเก็ตแบบนั้นมันคือประมาทคุณจัดงานวันเกิดรวมคนเยอะแยะจองโรงแรมไปเฮฮาปาร์ตี้อย่างนั้นมันก็คือประมาท มันก็กลับไปสู่จุดเดิมคือคุณประมาท พอคุณประมาทเขามาท้วงติงคุณก็ไปด่าเขา นะฮะผมว่า มันเป็นพฤติกรรมที่ นอกจากว่าเป็นเพื่อนของคนติดโควิดแล้วผมว่า คุณนี่เป็นคนที่แบบ อันตรายอ่ะความคิดอันตรายไม่รู้จะพูดว่าไง พูดมาได้ยังไงพวกมึงไม่รวยหรอก คนรวยเขาจะทำมาหาแดกไม่เสือกนั่งเสือกชีวิตคนอื่นต้องพูดตรงๆนะการติดโควิดของมะตูมมันมีผลต่อชีวิตคนอื่นมากอย่างน้อยอย่างผมหนึ่งคนมีผลกระทบโดยตรง นะฮะคุณคนนี้ ทำให้ผมต้องออกมาพูดวันนี้ ทำให้ผมต้องออกมาไลฟ์วันนี้เพราะคุณจะบอกว่าให้ทุกคนนั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดไม่มีผลกระทบได้ไงมันมีผลกระทบครับ ผมรู้ตอนทุ่มหนึ่งว่าเขาเป็นผมต้องวางช้อนวางส้อมกำลังจะกลับมาถึงบ้านกำลังจะนั่งกินข้าว ต้องรีบกินเร็วๆแล้วทิ้งแล้วก็ขับรถออกไป ก่อนขับก็ต้องโทรศัพท์ ถามโรงพยาบาลทุกอย่างชีวิตควรจะได้พักผ่อนน่ะ ต้องไปตลอนอยู่ที่โรงพยาบาลจนถึงเท่าไหร่ กลับมาถึงบ้าน5 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วไปเจอใครเจอคนเต็มเลย ที่ต้องเดือดร้อนเจอพิธีกรเจออันผู้คนเจอทุกคนอ่ะทุกคนแบบ เหนื่อย แล้วใครจ่ายตังค์อ่ะ คนนี้มาจ่ายให้ผมไหมล่ะเนี่ยคนนี้มาจ่ายไหมเบิกได้ไหม ปากดีอย่างเงี้ยเบิกตังค์ได้ไหม เราก็ไม่ได้ต้องการเงินจากคุณแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการเงินจากมะตูม เราก็ยินดีจะรับผิดชอบตัวเองทั้งที่ผลมาจากพวกคุณ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณยังจะมาด่าคนที่เขาพูดถึงอีกคนที่เขาพูดถึงคือเขา คนเขาติง คนเขาเตือนคนอยู่ในกลุ่มเสี่ยง นะฮะคนที่เห็นไม่ชอบ คนที่เขาสงสัยว่าไทม์ไลน์ไม่หมด หลายคนที่เขายังสงสัยอยู่ว่าไทม์ไลน์จะมีมากกว่านี้ ตอนนี้มีนักแสดงอายุ23อีกยังไม่ยอมเปิดตัวมานี่คือข้อเสียของการไม่บอกไทม์ไลน์ที่ชัดเจน นะฮะทั้งหมด พอไม่บอกทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นจำคำที่ผมพูดไว้ เมื่อ2วันที่แล้วเจอแค่ 7-8 คนเมื่อวานนี้เจอ 17-18 คนวันนี้เจอ24ที่ติด พรุ่งนี้ก็ต้องมากกว่านี้อีกแล้วถามคนเจ้าของ เนี่ยเจ้าของวลีนี้ทั้งหมดถามว่าที่เสือกเนี่ยเรื่องอะไร ก็เรื่องของพวกเราไม่ใช่เหรอครับแล้วก็เรื่องของประเทศไทยไม่ใช่เหรอครับ ขอประณามนะฮะคนที่เขียน ถ้ามีสติแบบนี้แล้วเราก็โอ้โหไม่ไหว ใหญ่มาจากไหนฮะ ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนแล้วแถมพูดอะไรไม่ได้ นะคุณต้องยอมรับในความผิดพลาดคุณต้องยอมรับว่ามันประมาท นะฮะก็จบแล้ว นะฮะแล้วเพื่อนเพื่อนของคุณเพื่อนเพื่อนทั้งหลายแหละเนี่ยก็ควรจะรู้ ว่าอ้าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะความประมาทไหม ถ้าความประมาทคุณก็ไม่ควรจะไปยืนด่าใครไม่ใช่คุณขับรถไปชนชาวบ้านแล้วคุณมาลงยืนด่าชาวบ้าน มันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยสังคมเอาเห็นแก่ตัวอันนี้เห็นแก่ตัวอันนี้ไม่ได้โทษมะตูมนะโทษสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่มันห่อหุ้มมาแบบนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่างและผมเป็นผู้ที่ได้ผลกระทบเยอะมาก ผมจองเวลาโฆษณาในทีวีเอาไว้ทุกวัน ใน14วันนี้ผมจ่ายเงินเยอะมากแล้วผมก็ไปไม่ได้ ผมผลิตสินค้าผมก็ไปดูโรงงานไม่ได้ ผมเข้าออฟฟิศไม่ได้ ผมไปถ่ายครัวคุณต๋อยไม่ได้มาประมาณ10เทป ค่าตัวผมไม่ได้ถูกๆนะ คุณคิดดู10เทปมันก็หลายแสนอยู่นะค่าตัวแต่ ทุกท่านก็จะต้องชมครัวคุณต๋อยมีพิธีกร3คน ไม่มีผมอยู่ประมาณครึ่งเดือน ก็นี่ไง ก็นี่ไงก็เนี่ยก็เนี่ย ก็เพราะอย่างนี้เนี่ย แล้วรวมถึง Today Show ด้วย เขาอัดเทปกันผมก็ไปไม่ได้พิธีกรเหลือ3คน มีคุณไตรภพคุณโกติคุณอ้อมีแค่นี้ผมก็ไปไม่ได้ ค่าตัวเขาก็ไม่จ่ายไม่ไปแต่ตรงนั้นยังไม่ได้สำคัญเท่า เราเสียโอกาสเราเพิ่มภาระให้คนอื่นคุณเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมคุณเข้าใจที่จะพูดอะไรที่มันดีกว่านี้อ่ะ พูดได้ยังไง คนพวกมึงไม่รวยหรอก ไม่รวยหรอกเพราะว่าเนี่ย พวกมึงอ่ะเอาโควิด มาเผยแพร่ไง คนพวกมึงไม่รวยหรอกค่ะคนรวยเขาทำมาหาแดกไม่มันเสือกเรื่องชีวิตคนอื่นนี่ไม่ใช่เรื่องเสือกเรื่องชีวิตนะครับ นี่มันคือเรื่องของระดับประเทศ ผมจะบอกให้ รัฐบาลเขาก็ต่อสู้ถ้าเป็นทับตายนะอันนี้เราอะไรเราเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจกันนะ มาเสือกเรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องคนอื่นนะ เรื่องคนอื่นแต่มีผลถึงเราจะเรียกว่าเรื่องคนอื่นได้ไงแนะวิธีรวยนะคะเลิกเสือกชีวิตคนอื่นดูชีวิตตัวเองให้ดีค่ะก็เนี่ยแหละทุกวันนี้ดูชีวิตตัวเองอ่ะ ดูจะไม่รู้จะดูขนาดไหนแล้วมีคนที่ไม่รับผิดชอบอย่างนี้แหละมีคนประมาทแบบนี้แหละมันก็เลยต้องเดือดร้อนไปหมด แล้วก็พูดถึงดาราหลายๆคนด้วยนะคนในวงการบันเทิงผมเป็นคนที่ชัดเจนมากประเภทต้องมาปลอบประโลมเอาอกเอาใจไม่ ให้รู้ไว้เป็นบทเรียนวันหลังก็อย่าทำ ต้องยอมรับ ในสิ่งที่ผิดพลาดประมาทคือประมาทความประมาทของคุณไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อนคนเดียวมันทำให้คนอื่นเดือดร้อนเยอะมาก ที่นั่งพูดอยู่เนี่ยก็เดือดร้อนเข้าใจป่ะ นอกจากผมเดือดร้อนคนเดียวที่ไหนล่ะ คนในบ้านแม้กระทั่งคน ทำความสะอาดบ้านทุกคนถูกกักหมด ไม่ต้องทำมาหากินอย่างอื่นกันแล้วพนักงานผมที่ใกล้ชิดผมที่เข้าประชุมด้วยกันกับผมก็กักไปกันหมด แล้วผมจะไปพบใครได้ตอนนี้ จะไปดิวโรงแรมจัดมิสแกรนด์จะไปดูสเตเดียมทำอะไรไม่ได้เลย จะประชุมแบบเวทีใช้ซูมเอาซูมได้แต่ การซูมมันทำงานได้เฉพาะการตัดสินใจบางอย่างแต่มันไม่สามารถจะเห็น สีเห็นอารมณ์เข้าใจเปล่า เนี่ยที่รังเกียจมากเลยนี่ก็คืออันนี้ทำให้ต้องมาไลฟ์วันนี้เนี่ยอันเนี้ย อ่ะตามไปประนามหยามเหยียดกันต่อนะฮะ คนพวกนี้ไม่รู้จักสำนึกแล้วยัง โอบอุ้ม ความประมาท และด่าคนที่รอบคอบ อันนี้ขอประนาม คุณรู้ไหมว่าการประมาทแบบนี้มันทำให้คนอื่นเสียหายเยอะมาก ไม่เคยพูดเลยนะนั่งอยู่เฉยๆนะ จ่ายไหมล่ะคนนี้รวยนี่ถ้าทางจะรวยมาจ่ายผมหน่อยสิ 5,700 เงินนิดเดียวเอง เนี่ยมาจ่ายเลยเนี่ยเร็วๆเลยรีบๆเลยเด็กคนนี้ ไปตามหามาเลยใครเนี่ยคนนี้อยากเจอ ใครตามได้บอกด้วยนะ อยากเจอทำไมคิดอย่างนี้ทำไมพูดอย่างนี้ ทำไมล้อเล่นกับโควิดแบบนี้ ทำไมเห็นแก่ตัวมากมายขนาดนี้ ทำไมเห็นแก่พรรคพวกขนาดนี้ คนเราถ้ารักเพื่อนเพื่อนทำอะไรไม่ถูกก็ท้วงติงเพื่อนไม่ใช่ จะเห็นว่าถูกเสมอแล้วด่าคนอื่นแบบนี้ ถ้าจะเป็นอะไรคนเดียวไม่มีใครเขาว่าหรอกครับแต่นี่มันเป็นถึงคนอื่นด้วยคุณเข้าใจไหม แล้วมันอยู่ในภาวะฉุกเฉินคุณเข้าใจเปล่า มันไม่ควรจะจัด วันนี้รัฐมนตรีบอกแล้วว่าก็ขอร้องแล้วก็ยังจะจัดงานวันกงวันเกิดปาร์ตี้ก็ให้สังคมเขาประณามเอาละกันนี่ท่านรัฐมนตรี อะไรอะอนุทินเป็นคนบอกประณามได้นะ ไปดูข่าว เนี่ย โกรธมากเลยนะบอกไว้ก่อน โกรธมาก เป็นดาราก็ไม่ใช่ว่าอยู่บนฟ้านะบอกไว้ก่อนนะหรือเพื่อนดาราก็ไม่ใช่ว่าใหญ่กว่าใครนะฮะ ดารามันแค่อาชีพอาชีพหนึ่งทุกคนแหละฮะผมก็แค่อาชีพอาชีพหนึ่งดารามันสำคัญอะไรตรงไหน มันก็เป็นอาชีพปกติ คุณเขียนอย่างนั้นอาชีพคุณเขียนอย่างนั้นอาชีพดาราวิเศษกว่ามนุษย์เนี่ย ชอบเหยียดคน ดาราเขาไม่นอนกระดิกตีนเขาออกถ่ายละครกันอาชีพทำงานของเขาได้ผลตอบแทนที่สูงทุกคนจะรวยชีวิตดีคุณเหมือนดาราเป็นเหาะได้อะ นี่ขนาดคุณเป็นเพื่อนดารานะ คุณยังคิดได้แบบนี้สักวันหนึ่งถ้าเกิดคุณเป็นดาราของแต่คุณบินได้อะ คุณผู้ชมทุกท่าน จะดาราหรือจะคนในวงการบันเทิงมนุษย์ปกติ เจอไม่ต้องไปกรี๊ดเยอะเชื่อผม เลอะเทอะ ดูที่เขาทำดีกว่า อย่าประกอบร่างให้สังคมมันเพี้ยนนะ เพราะนั้นผมไม่เห็นด้วยกับการประมาทการไม่เห็นด้วยคือการไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับการประมาทและผมไม่เห็นด้วยกับการที่จัดงาน ถ้าไม่จัดงานวันนั้นน่ะเหตุการณ์มันก็ไม่เป็นแบบนี้ตัวผมก็ไม่เป็นแบบนี้แต่มันจัดไปแล้วโอเคไม่ว่าการย้อนหลัง เก็บไว้เป็นบทเรียน อนาคตอย่าทำ และอีเพื่อนที่แสนดีแบบนี้ ควรจะสำนึกขอโทษแทนเพื่อนกลับมาเขียนแบบนี้ แสดงว่า กลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเป็นคนที่ไม่กลัวน้ำร้อน ใช่ไหม ได้ข่าวเดี๋ยวจะมีอะไรรายละเอียดอีกเยอะนี่ออกมาเดี๋ยวรอดูแล้วกัน ได้ข่าวว่าไทม์ไลน์ยังไม่จบ บอกครบหรือเปล่าก็ไม่รู้มีบางอย่างที่ปกปิดใช่ไหมเห็นวันนี้หลายสำนักข่าวปูดปูดปูดขึ้นมาเยอะไปหมด สรุปแล้วตกลงว่าจริงๆคืออะไร ไทม์ไลน์ทั้งหมดคืออะไรไปทำอะไรมาอีกทำยังไงบอกให้หมด ขอบอกเลยนะครับว่าทุกคนถ้าติดโควิด ถ้าคุณมีจิตใต้สำนึกรับผิดชอบสังคม ไม่เห็นแก่ตัวคุณต้องบอกให้ละเอียด แล้วเราก็เช็คแล้วเราก็จัดการ <coughs> นะฮะ ไม่ใช่ว่าอยู่งมเงียบๆแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวตะเลิดไปกันใหญ่วันนี้24พรุ่งนี้ ยังไงก็เกิน ไปเรื่อยๆ เพราะดูทรงแล้วน่าจะไปยาวๆ คุณคิดดูทีถ้าถึง50คนขึ้นมาจากคนคนเดียวเนี่ย50คนคูณ10มันจะ500นะอย่างน้อย500โอ้โหค่าตรวจก็ โอ้ยไม่อยากจะคิดแล้ว เป็น10 ล้านแล้วเยอะแยะ เละเทะแล้วใครอ่ะประเทศเรายิ่งจนอยู่ด้วยอ่ะ ตั้งสติกันหน่อยนะฮะไม่ได้ว่านะครับไม่ได้ว่าคนที่เป็น นะฮะป่านนี้มะตูมเขาก็คงรู้สึกสำนึกแล้วล่ะว่าไม่น่าเกิดเข้าใจ นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนทั้งหมดที่พากันไปอ่ะไม่ท้วงไม่ติงกันเลย เหมือนไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยแต่เมื่อมันเกิดแล้วต้องเงียบๆต้องเล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วต้องสงบสติอารมณ์ ต้อง พูดจาให้มันน่าฟังไม่ใช่แบบนี้ อันเนี้ย ผมจะบอกให้ คุณน่ะเป็นเพื่อนทำร้ายเพื่อนอีกทีหนึ่งคนเนี้ยที่เขียนน่ะทำร้ายมะตูมเพราะถ้าคุณไม่เขียนอันเนี้ยเรื่องของมะตูมน่ะกำลังจะดีขึ้นแต่คุณเขียนอันเนี้ย เหมือนทุกอย่างไปลงที่มะตูมเพื่อนคนเนี้ยจงรู้ไว้เถอะคุณน่ะเป็นเพื่อนที่ทำร้ายเพื่อนอย่างแสนสาหัสเมื่อวานนี้ นะโอเคจบ พูดให้ฟังเพราะฉะนั้น ใครเป็นก็แล้วสิ่งที่เป็นไม่เป็นน่ะมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่สำคัญที่สุดมันต้องเสียเวลาคุณนึกออกป่ะ มันเสียเวลาในการทำมาหากินเสียเวลาในการหารายได้เสียเวลาในการช่วยเหลือคนเสียเวลาในการประสานงาน แล้วคุณคิดดูสิถ้าผมเสียเวลาไปแล้ว14วัน ผมออกไปปั๊บ สมมุติมีใครบอกไม่หมด แล้วอยู่ๆผมไปเดินเจอนายกอไก่ ที่ช่องนี้ แล้วอยู่ๆนายกอไก่ เพิ่งจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกเปิดมาว่าเกี่ยวข้องผมก็ต้องกลับมากักตัวใหม่14วันเงี้ยเหรอ มันจะบ้าเปล่า ถูกไหมฮะคุณต้องคิดให้มันไกลๆอ่ะคุณอย่าคิดอย่างนี้สิ ที่คนเขาพูดเยอะๆเพราะเขาต้องการข้อเท็จจริงให้เยอะที่สุด for safety เข้าใจไหม เพราะว่าผมยังเชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ไม่ปรากฏตัวในไทม์ไลน์แล้วถ้าเกิดสมมุติสักวันเกิดปรากฏตัวขึ้นมาเพราะว่ามัน spread ไปเรื่อยๆแล้วมันล็อกเข้ามาแล้วมันเจอทีนี้ถ้าผมสมมุติว่าอย่างผมพ้น14วันผมออกไปทำงานแล้วบังเอิญผมไปทำงานกับคนนี้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องในไทม์ไลน์เลยแต่อยู่ๆเนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งหลังจากผมทำงานแล้วไทม์ไลน์มันไปชนว่าคนนี้อยู่ด้วย ก็เหมือนนะผมไปสัมผัสเขาใหม่ ผมก็ต้องกลับมาตรวจตรวจไม่เป็นผมก็มาอยู่บ้านอีก14วัน อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย14วัน14วัน ปวดหัว อย่าประมาทโอเคไหมจบ อยากเจอคนนี้มาก ความคิดแย่มาก แย่จริงๆแย่ น่ารังเกียจ จบข่าวเรื่องโควิด เนี่ยเกี่ยวกับผมโดยตรงนะเพราะฉะนั้นผมต้องพูดนะเป็นสิทธิ์ของผมนะ